บักกะทกโลก ทกโลกกระทกใจ มันสิ <laughs> ถ้าได้กินอยู่ <laughs> ส้มแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเป็นตาแบบ อันนี้แท้ มา กินนำกันเด้อพี่น้อง บักกะทกโลกทกใจ เห็นบ่ เห็นต้นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นหน่วยมันบ่พี่น้อง มาเด้อ ป๊าดพี่น้อง บ่ส้ม แซ่บ ฉ่ำแฮง บักกะทกโลกสายน้ำเผิ้งหรือเปล่านี่ เอาอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้นี่ อือหือ เอาอีกหน่วยหนึ่ง บักกะทกโลกกง บักกะทกโลกไก่ กินลงไป ป๊าดพี่น้อง อุ้ย แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บแซ่บ สมคำล่ำลือ แล้วก็พริกเกลือลงไป พริกเกลือนี่ซื้อบักนัด ว้าย <laughs> บ่ได้แซ่บย้อนหยังเลยวะเนี่ย แซ่บย้อนพริกเกลือเลยพี่น้อง ว่าซามันเถาะ <laughs> มาบ่เว้าหลาย แซ่บย้อนอูมามิ ว้าว